พอแล้วค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็มื้อหนึ่งกินคนเดียว เยอะค่ะ เก็บที่เดียวแป๊บเดียว งามมากเลยค่ะ ไปบ้านก็ไปล้าง แล้วก็ลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่าแกงอ่อมก็ได้ ใครชอบแกงอ่อมหรือว่าใส่ก๋วยเตี๋ยวผัดน้ำมันหอยค่ะ ไป กินผักกัน เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ กินไม่หวาดไม่ไหวค่ะ กินทุกวัน กินจนเบื่อเลยค่ะ งามมากเลย เยอะเลยค่ะ ป่า เป็นป่ากำลังอ่อนๆค่ะเพื่อนๆ ก็ฝั่งโน้นเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ จะเลยไปถึงนู่นค่ะ แต่ต้นมันจะไม่อ้วน ที่แม่เพ็ญเก็บป่าเมื่อกี้นี้อ้วนมากเลย ไปถึงนู่นเลยค่ะเพื่อนๆ กินไม่หวาดไม่ไหว กินคนเดียวไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้ย เนี่ยเขาเรียกว่าผักกวางตุ้ง งามมาก เอา ถอนทั้งรากก็มี โอ้ย กรอบๆ เฮ้ย งามๆ เก็บที่เดียวเป็นตะกร้าเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นป่า ผักกวางตุ้งของฟรี เก็บฟรี เกิดเองธรรมชาติ ผักกวางตุ้งอร่อย จิ้มน้ำพริก แกงอ่อม ผัดน้ำมันหอย ได้หมดค่ะ เยอะเลย เอาแต่ยอดๆ นะคะ เพราะมันอ่อน ไม่จำเป็นต้องเอาลึก อ่อนๆ ยอดๆ กำลังกินดี ได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ออกมาทีไรก็ได้ พักนี้ผักเยอะค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลย กินไม่หมด ดองได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ดองได้ ผัดได้ ลวก จิ้มน้ำพริก อร่อยมากเลยค่ะ โอ้ย กำลังงามเลยนะ โอ้ย สะออนค่ะ โอ้ย สะออน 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 นี่ก็ผักกวางตุ้งอีกป่าหนึ่งค่ะเพื่อนๆโอ้โหงามมากเลย ดูลำต้นสิคะ แต่แม่เพ็ญเก็บพอแล้วเนาะ เอาไปดองเนาะเนี่ย โอ้ยกำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังกินดีเลยยอดอ่อนๆถึงนู่นเลยค่ะ อู้ เยอะมากเลย เก็บดีไหม เสียดายถ้าไม่เก็บมันก็จะแก่ทิ้งเนาะ มันอยู่ข้างทาง เสียงรถเลยดัง อุ้ยมา งาม งามมากเลย โอ้ย งามมากเลยค่ะเพื่อนๆนู่น โอ้โห สะออน สะออนผัก เต็มกำมือแล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญต้องเอาวางไว้ก่อน แล้วก็จะได้เก็บใหม่ค่ะ ต้นเต็มเลยนี่ เสียงรถเสียงถนน ผักเกิดข้างทาง โอ้ย วางเอาไว้ เพราะมันเต็มกำมือ ผักกวางตุ้ง ผักขมก็จะขึ้นแล้วตอนนี้ค่ะ แข่งกันขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ผัก แดดมาแล้วก็แข่งกันขึ้น เยอะมากเลย โอ้ย เก็บไม่หมดนะคะเพื่อนๆเนี่ย มันเยอะ ผักกวางตุ้ง กินดีมากเลย กอนี้ โอ้ย กำลังออกยอดออกดอกอ่อนๆค่ะ ดูกอนี้สิคะเพื่อนๆนี่ โอ้ย ผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้ง หน้าร้อนนี่หาผักง่ายค่ะ ไม่ต้องมาซื้อเลยค่ะ อุ้ย งาม พอแล้วค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็มื้อหนึ่งกินคนเดียว เยอะค่ะ เก็บที่เดียวแป๊บเดียว งามมากเลยค่ะ ไปบ้านก็ไปล้าง แล้วก็ลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่าแกงอ่อมก็ได้ ใครชอบแกงอ่อมหรือว่าใส่ก๋วยเตี๋ยวผัดน้ำมันหอยค่ะ ไป กินผักกัน